สวัสดีค่ะ 안녕하세요 여러분 KT.Visa입니다 สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ตอนนี้นะคะมีหลายท่านสงสัยเกี่ยวกับการยื่นวีซ่าท่องเที่ยวกันจำนวนมากนะคะ ว่าสามารถยื่นเรื่องขอวีซ่าท่องเที่ยวได้เลยไหมนะคะ ตอบเลยนะคะก็สามารถยื่นได้ค่ะ แต่คุณลูกค้าต้องลงทะเบียน เค ที เอ ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าลงแล้วไม่ผ่านก็สามารถยื่นเรื่องขอได้นะคะ ในการลง เค ที เอ อะค่ะ ตอนนี้นะคะ จะลงได้จำกัดนะคะ ต่อท่านลงได้แค่เต็มสุดอยู่ที่ สาม ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าลงไปแล้วไม่ผ่านก็สามารถชี้แจงกับทาง KT.Visa กันก่อนได้นะคะ ทางเราก็จะช่วยจัดเตรียมเรื่องเอกสารนะคะ แล้วก็ยื่นวีซ่าให้ แล้วในการลงทะเบียน เค ที เอ นะคะ ในการกรอกข้อมูลทุกอย่างขอให้ข้อมูลเป็นเท็จจริงทุกอย่างที่อยู่นะคะ ข้อมูลเบอร์โทรที่ประเทศเกาหลีหรือว่าคนที่รู้จักก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนกันด้วยนะคะ แล้วท่านใดนะคะกรอกข้อมูลไม่เป็นหรือว่าลงทะเบียนไม่เป็นนะคะ ทางเราก็มีบริการลงให้นะคะ ค่าบริการของเราก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ เราก็จะช่วยในการลงข้อมูลให้กับคุณลูกค้าให้ด้วยเป็นขั้นตอนนะคะ หลังจากนี้ถ้ายื่นแล้วไม่ผ่านทางเราก็จะรับยื่นเป็นวีซ่าท่องเที่ยวให้กับแต่ละท่านให้เลยค่ะ ค่าบริการของเราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดอยากยื่นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถชี้แจงกับทาง KT.Visa กันก่อนได้นะคะ แต่ในรอระยะผลวีซ่าจะอยู่ที่ หนึ่ง เดือนนะคะ ยังไงอยากให้ทุกท่านนะคะ เตรียมตัวล่วงหน้ากันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามกับทาง KT.Visa กันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางเราก็ยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ